จูงใจลูกน้องไม่ได้ คุณอาจจะกำลังทำอะไรผิดในเรื่องนี้อยู่ เรื่องการบริหารคนผมมักพูดเสมอว่ามันท้าทายความสามารถของนักบริหาร คนที่เก่งจริงเนี่ยนะบริหารงานไม่ยาก บริหารคนมันยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะผู้บริหารหลายคนผิดพลาดเรื่องนี้ ในความเป็นผู้บริหารเนี่ยในทางจิตวิทยาหลายคนจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจ ฉะนั้นผู้บริหารก็จะมี สอง แบบ แบบ bossy type ก็คือสั่งอย่างเดียวตำหนิอย่างเดียว หรือแบบ leader type ถ้าเรามองใน majority ของผู้บริหารในวงการธุรกิจแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของ bossy type เยอะตำหนิติเตียนไม่ให้กำลังใจ น้อยคนที่เราจะเจอเป็นแบบ leader type executive ฉะนั้นตรงนี้ถามตัวเองนะครับว่าเราอยู่ในฐานะของ bossy type executive หรือ leader type executive อย่าลืมนะครับในทางจิตวิทยาอำนาจตำแหน่งหน้าที่มันทำลาย consciousness ของคนสำนึกของคน พยายามทำตัวให้รู้ตัวเสมอเป็นผู้บริหารที่มีศักยภาพมีคุณภาพ และเป็น leadership type ให้ได้นะครับ และเร็วๆนี้ผมจะจัด Coffee Talk ให้กับชาว Think and Talk มาพูดคุยกัน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องการบริหารธุรกิจนะครับ พบกันเร็วๆนี้ครับ